นี่มันปลาไหลเป็นสัตว์
เหมือน
กระบี่กากาโบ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 
ใช้มือเหรอ
ใช้มั้ง สวัสดีค่ะกอจีนะคะ ผู้ดำเนินรายการใหม่แกะกล่องเลยค่ะ กับรายการคลาสสุด WOW กับชาว Tab รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่เรามาวัดความสามารถ
เป็นที่พักเป็นที่พักอันดับหนึ่ง
อูน่ารักห่าน
เห็บ หมัดหมี
และความไว ของเซียนผู้ใช้ Galaxy Tab S9 Series กันค่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอเลย อุ๊ย แต่ว่าเพื่อนๆค่ะ เตรียมดีใจได้เลยนะ เพราะว่าเรามี AI สุดล้ำแล้วจ้า วันนี้นะคะ เราเลยชวนชาว Tab มาท้าพิสูจน์ความฉลาดของ Galaxy AI กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพวกเขาได้เลย และนี่คือชาว Tab ของเราค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง เตรียมตัวกันมาพร้อมไหมจ้าเด็กๆ
แน่นอนครับ
ไม่เลยค่ะ ตายละ มีทางแน่นอนและทางด้านหลังทำไมตอบว่าไม่
เพราะว่าตอนนี้หัวใจมันตกหลุมรักใครบางคนครับคุณครู
โอ๊ย
เห็นไหมล่ะ
แป๊บนึงครูเหรอ ไม่ได้นะนักเรียนทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เอางี้ดีกว่า พวกเธอบอกว่าเธอพร้อมกัน ขออนุญาตตรวจสอบความรู้หน่อยเกี่ยวกับ Galaxy AI น่าจะเคยใช้กันมาทุกคนแล้ว ไหนลองบอกครูมาสิคะว่า มีข้อดีอย่างไรบ้าง
ผมครับ
เฮ้ย โดนเลยหนึ่ง
Circle to Search ครับ
มันทำไมจ๊ะ
สมมุติเห็นชุดครูแบบนี้
จ้ะ
ผมสามารถถ่ายรูปและ search ได้เลย
เธอรู้เลยว่าครูซื้อที่ไหน
รู้เลยครับ
แต่เธอไม่หาชุดครูไม่เจอหรอกเพราะครูตัดเอง ครูตัดเอง
จบแล้ว
คนอื่นเหรอจ๊ะ
ผมครับผมครับ หนูค่ะ Live Translate ค่ะ
อ่า
안녕하세요 สวัสดีจ้า
จ้ะมีอะไรอีกจ๊ะ
ผมชอบ Generative Edit ครับ
ตาหนุนแล้ว เพราะทุกคนตอบทุกคนตอบหมดแล้ว
ผมแล้วผม ยกมือช้าไปหน่อย
ถ้ามันหนูไม่ตอบเนี่ยหนูต้องออกนอกห้องแล้ว
ผมชอบ AI สรุปบทความครับ
นักเรียนเก่งมากจบรายการแต่เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนชาว Tab ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนมาเล่นแล้วมาทดสอบกันนะจ๊ะเด็กๆ เพื่อเอาชนะในแต่ละวิชา ใครที่สามารถเก็บดาว AI ได้มากที่สุดนะจะเป็นผู้ชนะ วันนี้นะมันจะต้องมีบทลงโทษ คนที่แพ้เนี่ยจะต้องโดนเพื่อนในห้องสลับกันตบหน้า 50 ที ครูล้อเล่นครูล้อเล่น บทลงโทษอาจจะไม่มีแต่ว่ามีรางวัลของผู้ชนะแน่นอน รางวัลคืออาหารระดับมิชลิน เลิศเลิศเก่งเลยเก่งเลยเก่งเลยเรียนรู้ได้เร็วเรียนรู้ได้เร็วถ้าพร้อมแล้วไปแข่งขันกันเลยค่ะ
วิชาที่ 1 จับใจความตามให้ทัน กติกา ชาว Tab ทุกคนจะต้องฟังบทความต่อไปนี้ และจับใจความให้ได้ โดยชาว Tab จะจด จะอัดเสียง หรือจะทำอย่างไรก็ได้ เพื่อจดจำ และตอนท้ายต้องตอบคำถามสุดหินจากอาจารย์ก๊อตจิให้ได้
ใครที่ตอบถูกทั้ง 3 ข้อนะคะ จะได้ดาว AI ไปคนละ 1 ดวง
3 ข้อเลยเหรอ
3 ข้อมีทั้งหมด 3 ข้อ ฟังนะ ยัง <laughs> ครูให้เตรียมตัวเฉยๆเรียน เตรียมตัว ไป ไก่เป็นเพื่อนกับกล้วย กล้วยเป็นพี่ของส้ม กล้วยและส้มเป็นลูกของทุเรียนและแอปเปิลแอปเปิลเป็นเพื่อนกับผักกาดซึ่งเป็นคุณครูของทั้งคู่ ส้มเป็นแฟนกับแดงวันหนึ่ง ส้มไปเที่ยวกับแดง ส้มกับแดงเจอไก่ เลยได้รู้ว่าไก่เป็นน้องของเป็ดที่เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมของแดงไก่มาเที่ยวกับอังคาร ไก่เลยชวนทุกคนไปกินข้าวต้มด้วยกันที่ร้านชอบใจ ทั้ง 4 คนเจอคุณครูผักกาดนั่งอยู่โต๊ะข้างๆ ผักกาดมากับมะนาวมะนาวรู้จักกับอังคาร เพราะอังคารเป็นลูกของอาทิตย์ เพื่อนที่ทำงานมะนาวเลี้ยงข้าวทุกคน ส้มแดงไก่และอังคารโชคดีได้กินข้าวต้มร้านชอบใจฟรีอร่อย happy อิ่มสุดๆไปเลย เฮ้ยใครตั้งโจทย์ ครู
โจทย์ครู
โจทย์ ครูทำเอง ครูทำตัวเองคำถามมี 3คำถามนะคะ ครูจะถามรวดเดียวเลย นักเรียนต้องตอบทั้งหมด 3คำถามเลยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เก่งมาก ครูบอกกดแล้วค่อยกดนะคะ เอามือจับติ่งหู เอามือแล้วมาจับติ่งหูแล้วมาจับติ่งตัวแล้วมาจับติ่งตัว โอเคพร้อมนะคะ
ชอบ
คำถามที่ 1 ร้านข้าวต้มชื่อร้านอะไรคำถามที่ 2 ใครเป็นคนชวนไปกินข้าวต้มคำถามที่ 3 ใครได้กินข้าวต้มฟรีบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว กดค่ะ กดค่ะ
คำถามว่าอะไรนะครับ
คำถามทีละข้อเลยนะ
ครับ
ลูกตอบทีละข้อเลยนะคะ
ครับผม
ข้าวต้มชื่อร้านอะไร
เรียบร้อยครับ
จะ
ข้าวต้มชื่อร้านชอบใจครับ
ชอบใจถูกต้องค่ะ คำถามที่ 2 ใครเป็นคนชวนไปกินข้าวต้ม
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ว่า ต้องเป็นเป็ดแน่นอน
ไก่ครับ
ไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คำถามสุดท้าย ใครได้กินข้าวต้มฟรีบ้าง เธอตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าข้อเนี้ยมันมีหลายคน
ยากหน่อยครับ เพราะคุณมะนาวบอกไว้แล้วว่าจะเลี้ยงข้าวทุกคนก็จะมีส้มแดงไก่อังคารที่ได้กินข้าวต้มฟรีครับ
เป็นคำตอบที่ พักสักครู่ ถูกต้องค่ะ
กดขาไปนิดเดียว
แท้ๆ
ครูว่าเป็นคำถามที่ยากมากๆแล้วนะทำไมต้าอู่ถึงตอบถูก
ทำไมถึงผมถึงตอบถูกใช่ไหมครับ ผมกดอัดเสียงครับผม แล้วผมก็กดให้มันถอดข้อความโดยใช้ transcript assist ครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กดสรุปครับ แค่นั้นเองผมก็ได้คำตอบที่ครูต้องการแล้วฮะ
ปรบมือให้กับนักเรียนต้าอู่ค่ะ
สรุปคะแนนต้าอู่ชนะไปก่อนวิชาแรก รับไปก่อนเลย 1 ดาว AI วิชาที่ 2 วงให้ไวไปเที่ยวกัน
วิชานี้นะคะมีชื่อว่าวงให้ไวไปเที่ยวกัน มันมีเกมมาให้เล่นนะเกมนี้ง่ายมาก เดี๋ยวจะมีชื่อประเทศอยู่ด้านหลัง แล้วก็นักเรียนก็ช่วยกันใบ้ช่วยกันใบ้ครูก็จะตาลีตาเหลือกดูเลยว่ามีใครเนี่ยใบ้อะไรมาบ้าง เสร็จปุ๊บครูจะตอบเป็นชื่อประเทศออกมา และครูจะเลือกมาว่าในประเทศเหล่านี้ครูจะให้นักเรียนไปเที่ยวที่ไหน เข้าใจโจทย์ไหม
เข้าใจ
เตรียมตัว
ครับ
เรียนท่านขุดเอาความรู้ความสามารถออกมานะคะ พร้อมข้อที่ 1 ค่ะ
โอ้ยครูครับ
ชอบดื่มชอบดื่ม
น้ำปลา
พี่แมทธิว
ดีน
เฮ้ยแฟนพี่แมทธิว
แฟนพี่แมทธิว
ลีเดีย
แต่เป็นประเทศ
เลียดิ
ไม่ใช่
ลิเทียลิเบีย
โอ้ยเป็นที่พักเป็นที่พัก
ที่พัก hotel
ไม่ใช่รีสอร์ท
โรงแรมเป็นนกแบบหนึ่ง
แถวริมทะเลแถวริมทะเล
แก้ว บังกะโล
แต่เป็นประเทศ
มะเขือเทศ มาค่ะครูมาละครูมาละ บิน
เอาไว้ตี
นกสีดำ
ไม้กากา
ไม้ยาวๆเรียกว่า
ไม้ยาว
ไม้ยาวๆเรียกว่า
ดาบกระบี่
กระบี่กระบี่
กระบี่กระบี่กากาโบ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 กระบอง ไปต่อค่ะ
ซีรีส์อันดับหนึ่ง
เกาหลี ครูสนุกมากเลยอะค่ะ ครูเก่งไหม
เก่งมาก
ขอบคุณสำหรับคำชม ครูได้เลือกประเทศมาแล้ว
ครับ
ครูเลือกเป็นประเทศ เกาหลี
กติกาเราจะให้ชาว Tab ใช้ Galaxy Tab วางแผนเที่ยว match กับรูปที่ทางเราเตรียมไว้ในแกลเลอรี่ ชาว Tab จะต้องใช้ Circle to Search ในการค้นหาข้อมูล ใครที่ทำ plan ได้ไวที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป
พร้อมนะ 2 นาทีนะลูกนะ
ครับ
เตรียมตัว เริ่มค่ะ ติ๊กตอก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 ติ๊ก ผมเสร็จแล้วครับครูมีคนกดกริ่งนักเรียนรอแป๊บใครมาคะเนี่ย
ไม่ใช่อยู่นี่
อ๋อนักเรียนกรีนกดกริ่งลูกเสร็จแล้ว
นี่ให้คุณดูก่อนว่าถูกหรือเปล่า
ไหนครูดูสิ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ นักเรียนกรีนเก่งมากทำไมถึงทำได้รวดเร็วอย่างนี้สำหรับ Korea Jeju Travel Planner
เพราะผมใช้ Circle to Search ครับครู
หุย
ผมเนี่ยอยากรู้อะไรผมก็แค่วง มันก็จะขึ้นมาเลยว่าอันนี้คือสถานที่ตรงไหน
จ้ะ
เพราะผมก็แค่ลากมาวางทำบน Galaxy Tab S9 คือแบบถนัดมากจอใหญ่เวอร์ครับครู
ง่ายมาก
หนูชอบมากเลยค่ะโหมดนี้
ๆก็คือ
Circle to Search
Oh my god
ครูคะแต่หนูไม่ชอบมันค่ะ
สรุปคะแนนกรีนคุงชนะไปในวิชานี้ รับไปเลย 1 ดาว AI
นักเรียนทราบไหม ว่าครูจะสอนวิชาอะไร
ระบำฮาวายเหรอคะ
บ้า ฮูลาฮูลาตืดตืดไปลาลาลาในทะเลพอไม่มีใครห้ามครู
ผมรู้ครับ
วิชาอะไรจ๊ะ
การบริการบนรถทัวร์ครับ
ไม่ทราบว่าจะรับเครื่องดื่มและขนมปังเลยไหมคะ
ผมรู้แล้วครับ
วิชา
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับ
และวิชาที่ 3 จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ กติกา ชาว Tab จะต้องถ่ายรูป และแต่งภาพอาจารย์ก๊อตจิ ตามจินตนาการของแต่ละคนด้วย Galaxy Tab ผ่าน Galaxy AI ชาว Tab คนไหนทำภาพสร้างสรรค์และแปลกใหม่ถูกใจอาจารย์ที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป
นักเรียนการที่นักเรียนจะพาครูไปได้เนี่ยเดี๋ยวครูจะยืนให้นักเรียนได้ถ่ายรูป ครูจะโพสต์ไปโพสต์มาโพสต์มาโพสต์ไปแบบนี้ อันนี้ต้องทำใจนิดนึงนะ เพราะว่าครูอาจจะสวยทะลุกล้องพวกหนูไป 1 2 3
ได้แล้วค่ะครู
พร้อมนะคะ ครูมีเวลาให้5 นาที 5 นาทีขอบคุณที่ช่วยครูแก้ครูมีเวลาให้ 5 นาที
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
พาไปไหนดีอยากให้ครูทัวร์นรกอ่ะนี่ไฟ
ใจนะคะ ให้ครูลงไปเที่ยวนรก เกรงว่าจะเจอนักเรียนด้วยนะคะ
อุ้ย
อุ้ยนี่เลยอันนี้บอก
เหลือเวลาอีก 2 นาทีคุณต้องเร่งแล้วนะคะ อย่าลืมว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะ และเวลาจะหมดอีกใน 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ เก่งมากนักเรียนทุกคนเก่งมาก ภาพแรกมาเลยค่ะ
อุ้ย เฮ้ย
ได้แล้ว ครูไปเที่ยวในเปลือกหอย
ชุดสวย
ที่มีหมีแพนด้าแล้วก็ไอโบวิ่งตาม
ใช่
อันนี้ครูอันนี้ครูหรือว่าอันนี้ครู
ตรงกลางเป็นครูครับแต่ผมเห็นว่าชุดครูวันนี้
อ๋อตรงกลางครู จ้ะ
มันมีความทางการสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าผมอยากใช้generative edit เนี่ยเปลี่ยนชุดให้รู้สึกว่ามันชุดมันสบายขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นชุดนี้ซึ่งเหมาะกับทะเลที่ผมอยากพาครูไปเที่ยวมากๆเลย
เก่งมาก คือกดดันแล้วนะที่เหลือกดดันแล้วนะ
กดดันแล้ว
รูปต่อไปมาค่ะโอ๊ย ขออันนี้ขอเดานะ ครูเนี่ยเป็นราชินีของเมืองนี้ และต้องการจะยกทัพไปตีเมืองข้างๆปีกครูมาจากไหนสัตว์ชนิดใดครูปีกครู
มาจากนกอีแก้วครับ
นกอะไรนะ นกอะไรนะคะเด็ก
นกอีแก้ว
นกอีแก้ว
ใช่
นกอีแก้ว
จริงๆมือครูไม่ใช่อย่างนี้นะจริงๆมือครูตั้งหลีดอยู่
ใช่ เออแล้วมันเป็นไง
มันรู้ว่าครูเรียกหาไปด้านหน้า
ปรบมือให้กับนักเรียนต้าอู่ค่ะ เนียนทำอะไรมันเลิศอย่างนี้วะรูปต่อไปเลยจ้ะ เหล่าบรรดาคุณเก้งทั้งสองทำไมถึงทำรูปครูมาแบบนี้
คือตอนแรกเนี่ยพวกเราเลือกรูปครูที่อยู่ในห้องเรียนค่ะจากนั้นรูปเนี้ยมันเป็นรูปที่เอียงมากเลยเราก็เลยใช้ generative edit ในการทำให้ภาพมันตรงขึ้นแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วครูอยู่ในห้องเรียนอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าหน่วยก้านของครูนะครับมันเหมาะกับนักฟุตบอลมากๆพวกเราก็เลยเลือกสนามฟุตบอลให้คุณครูค่ะ
มันชัดเลยเหรอ
มันชัดเลย
มันชัดขนาดเลยเหรอ
ใช่แต่เนื่องจากว่าคุณครูเนี่ยเป็นดาวซันโว คุณครูก็เลยมาแรงแซงทางโค้งดังนั้นจรวดจึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่จะอยู่บนตัวคุณครูค่ะ
เก่งมากไอ้คุณเก้งเก่งมากรูปสุดท้ายขึ้นมาเลยค่ะ
สิงสาราสัตว์
โอนารามากๆสำหรับรูปนี้
พาคุณครูไปเที่ยวสวน
ไปเที่ยวไหนจ๊ะสวนสัตว์
ใช่ จริงๆมันเป็นรูปน้องหมาตัวเดียวเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อเอา
หมาตัวเดียวคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาครูเข้ามา
เอาครูเข้ามาแทน
เอาครูเข้ามาใช่ตอนแรกเป็นน้องหมาแต่ว่าชอบ background ที่นี่ก็เลยเอาน้องหมาออกด้วย generative edit ให้ clean background ให้แล้วก็คุณครูเนี่ยเข้ามาใส่กับน้องสัตว์หลายๆตัว
นักเรียนทุกคนเก่งมากค่ะ ครูได้รูปในดวงใจมาแล้ว
เฮ้ย
ครูจะเลือกแบบไม่ได้มุสาวาปึ้งคำสั่น รูปในดวงใจของครูนะคะที่ครูชอบนะคะมันมีเหตุผลเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะและรูปนั้นก็คือ เป็นรูปของคุณเก้งค่ะ คุณเก้งอาเธอร์และคุณเก้งโอนะคะที่ครูชอบนะคะเพราะว่าในรูปนี้นะคะเรื่องราวเนี่ยมันชัดเจนนะคะดูแล้วรู้เลยเนี่ยว่าครูเนี่ยเป็นนักฟุตบอลนะคะลูกบอลก็ลูกเราอันใหญ่โตนะคะรูปนี้นะคะครูจึงให้คุณเก้งทั้งสองชนะไปค่ะ
สรุปคะแนนทีมคุณเก้งทำภาพชนะใจอาจารย์ไปได้รับไปเลย1ดาว AI ตอนนี้เหลือณนนท์คนเดียวแล้วครับที่ยังไม่ได้สักดาวเอาใจช่วยณนนท์กันด้วยนะครับทุกคน
แต่ไม่เป็นไรในข้อต่อๆไปนะคะในวิชาที่4นะคะเรามีให้ 5,000 ล้านดาว AI เลย นะคะเพียงแค่คุณชนะในวิชา
แข่งเพื่ออะไรครับที่
แข่งเอามันอย่างเดียวเอาสนุกอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปต่อกันที่วิชาที่4ค่ะ
วิชาที่ 4 วาดให้ไว ใบ้ให้ทัน กติกาจะต้องแบ่งเป็น 2 ทีม โดยแต่ละทีมจะมีคนวาดและคนใบ้ คนวาดจะต้องใส่ Galaxy Buds และทายคำให้ถูกก่อนที่จะวาด โดยโจทย์วันนี้จะมาในธีมเต้าสัตว์โลกน่ารัก ทีมไหนทายได้เยอะที่สุด ก็จะชนะในวิชานี้ไป
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาโอนอยออกกัน ก็จะมีนักเรียนกรีนนักเรียนต้าอู่นักเรียนณนนท์แล้วก็ครูนะคะ โอนอยออก เราได้คู่แล้วนะ นักเรียนต้าอู่คู่กับนักเรียนณนนท์และนักเรียนกรีนคู่กับนักเรียนคุณเก้ พร้อมแล้วนะ นักเรียนต้าอู่นักเรียนณนนท์เชิญเลยค่ะ
เหมือนนักเรียนต้าอู่จะใส่
โทษ
ที่บัตร
ต้าอู่
อ๋อ ไม่ได้ยินเลยครับ
ในรอบแรกนะคะเป็นณนนท์เป็นคนใบ้นะคะ และต้าอู่เป็นคนทายและวาดนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
กิ้งกือ
ยี่
กิ้ง
ชี พี
กิ้ง
ผี ลิง
กิ้งกือ กิ้งกือ
ปะตือ
กิ้งกือ แมงกะ
แมงกะพรุน
รูปแรกป้าตือ
โอเค
รูปต่อไป
หมีขาว
ผีเข้า
ผีเข้าอะไร
หมี ขาว
เอา หมีขาว
จิ้ง จิ้งจอก
จิ้งจอก
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ ขอดูเลย
หัวขา
ได้ไป 3 คะแนนค่ะ
อยากรู้ว่าอันแรกคืออะไรอ่ะ
กิ้งกือ
กิ้งกือมันโดน
สลับที่กันเลยจ้าสลับที่กันเลย 2 นาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ม้า
ม้า
ม้าลาย
ม้าลาย
ม้าลายถูกต้องค่ะ
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
โชว์ให้คนข้างบ้านดูเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป
จระเข้ จระเข้จระเข้
จระเข้
เขินอะไร เขิน
เหมือน
ข้อต่อไป
อัลปาก้า
ลิ้นอะลิ้น
ปาก้า
เอาปากก้า ว่าไงวะ
ดู
ลงทุน
ไม่เหมือนอัลปาก้า โอ๊ยน่ารัก
หมึก หมึก หมึก
หมึก
หมึก
30 วิ
ข้อต่อไปข้อต่อไป ค้างคาวค้างคาว
ค้างคาว
10 9 8 7 6 5 4
ทัน
3
ทัน
2 1หมดเวลา
สวยพอดีเลยอุ้ยทันพอดีเลยครู
อุ๊ยได้นะ ทีมของเด็กชายต้าอู่และเด็กชายอนนท์ทำคะแนนรวมกัน 2 รอบไปได้ 8 คะแนนค่ะ มาพร้อม เตรียมตัวนะ ไปค่ะ
ว้าย สะ
นี
สนี สะนี สะ
ตา ลิง
ชะนี
ชะนีคือลิงไม่มีหาง
ชะนีมีหางปะ
พอได้ เชิญข้อต่อไป
โอ้ยคาปิบารา คาปิบาร่า
อะไรวะ
คาปิบาร่า
คาปิ
คา
คาปิก้า
คาปิบาร่า
คาปิบา
ไหนดูซิ ข้อต่อไป
โอ้โห
นก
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 อิน
นกอะไรอ่ะ
นกอิน
นกเฉยๆ
นกอินทรี
นกอินทรี
ใช่
ต่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวาดอะไร
ไว้
โคอาล่า
โอกะโหลก
โคกะโหลกโคอาล่า
โค
โคอาล่า
โค โคอาล่า9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ โอเค เก่งมากจ้า สลับที่กันคุณกรีนมานั่ง
ผม
ถ้าพร้อมแล้ว ไปค่ะ
นกยูง
ตุ๊กแก
ไม่
นกยูง
ฮะ
นกยูง
นกอะไร
ยูง
นกยูง
นกยูง
ชนะแน่
เหมือนไก่งวง โอเค
เหมือนผักกาด เอาม้าน้ำ
ฮะ
ม้าน้ำ
ม้าลาย
ม้า
ฉลาม
น้ำ
ฉลาม
มา
ม้าน้ำ
ฮอต
เป็นตัวผู้แต่คลอดได้อะม้าน้ำ
ม้า
ปลาน้ำ
ม้าน้ำ
ม้าน้ำ
กินไป อุ้ย
แบบนึง
เหมือนผักกาดอีกแล้ว ห่าน
หาย
ห่านห่าน
หัก
ห่าน
โอ๊ยห่าน
โอ้ยห่าน
ทราย
ห่าน
สัตว์เป็นสัตว์
ห่าน
เห็บ
ห่าน
หมัด
ห่าน
หาด
ห่าน
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
ยีราฟ
ข้ามได้ไหม
ข้ามข้าม
กา
ยีราฟ
ยีราฟ
yes
เดี๋ยวว่าเรามาเหมือนเมื่อกี้ ไม่เหมือนยีราฟ ไปต่อเร็ว
สิงโตทะเล
9
สิงโต
สิงโต
ทะเล
6
ทะเล
5 4
ไม่เป็น
3 2นี่มันปลาไหล เด็กชายกรีและคุณเก้งได้ไป7คะแนนค่ะ
สรุปคะแนน ทีมณนนท์และต้าอู่ชนะไป ได้รับไปเลยคนละ1ดาว AI สรุปตอนนี้ต้าอู่แซงนำทุกคนไปแล้วครับ วิชาพิเศษ วิชาดึงดาว
ครูจะเปิดเพลงนักเรียนคนไหนออกมาเต้นก็จะได้1ดาว แต่ว่าใครที่ออกมาเต้นเป็นคนแรกรับเพิ่มอีก1ดาวค่ะ
0.5
เพลงมา
เร็วสุด
ไป นี่นะ โอเคไปเลย หยุดก่อนค่ะเข้าใจไหมเต้นแค่นี้พอ ในรอบนี้นะคะวิชาพิเศษนะคะรับไปคนละ1ดาว AI จ้า ยกเว้นต้าอู่ออกมาคนแรกเลยไป2ดาว AI ค่ะ วิชาสุดท้ายของเราแล้วในวันนี้วิชานี้นะคะชื่อว่า
วิชาสรุปไวไฟแลบกติกา ชาว Tab จะต้องเลือกแผ่นป้ายคำถามเกี่ยวกับประวัติบุคคลสำคัญ เราจะให้ชาว Tab ใช้เพียงวิกิพีเดียควบคู่กับ Browsing Assist ในการตอบคำถาม ใครตอบไวและตอบถูกก็รับไปเลยข้อละ1ดาว AI
ลูกเลือก1 2หรือว่า3คะ
2ครับ
2ค่ะ2ค่ะโอเคหมายเลข2นะคะบุคคลสำคัญของหมายเลข2คือสุนทรพี่สุนทรแพทย์สุนทรภู่ ถูกแล้วคำถามของเราก็คือผลงานของท่านสุนทรภู่5เรื่องมีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ เร็วมากเด็กชายณนนท์ตอบเรื่องที่1
ครับนิราศภูเขาทองครับ
เรื่องที่2
นิราศสุพรรณครับ
เรื่องที่3
เพลงยาวถวายโอวาทครับ
เรื่องที่4
กับพระชัยสุริยาครับ
เรื่องที่5
พระอภัยมณีครับ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ไวมาก
เร็วมากเก่งมากเห็นไหม
คุณเร็วมาก
เพื่อความว่องไวนักเรียนเข้าไปในวิกิพีเดียหลังจากนั้นใช้ browsing assist ของเราสรุปความออกมา
มันมี2แบบด้วยนะครับ
นั่นก็คือ
การสรุปแบบมาตรฐานกับแบบละเอียด
นี่เก่งมากนี่ถือว่ารู้จริงเรื่องปิ้งย่างนะคะ เหลือข้อ1กับข้อ3ค่ะเลือกเป็น
ข้อ
1
1ข้อ1นะคะนั่นก็คือ ไอน์สไตน์ค่ะคำถามถามว่า ไอน์สไตน์เสียชีวิตที่เมืองอะไร search ค่ะ อุ้ย ไอน์สไตน์เสียชีวิตที่เมืองอะไรคะ
พรินตันค่ะ
เมือง
รัฐนิวเจอร์ซีย์ใน
ประเทศ
สหรัฐอเมริกาในปี 1955 ค่ะ
ครูลุ้นจนปัสสาวะจะลาดเลย เป็นคำตอบที่ ใช้ขี้มูกไป เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะคือข้อ3บุคคลสำคัญในข้อ3คือ
มิตรชัยบัญชา
คุณมิตรชัยบัญชาทราบไหมคะว่าเขาเป็นใคร
เป็นนักแสดง
เป็นนักแสดงค่ะ
ถูกต้องคำถามคือ คุณมิตรชัยบัญชาเข้าสู่วงการในปีอะไร search ค่ะ คุณมิตรชัยบัญชานะคะคือพระเอกนะคะคู่ขวัญเลยณนนท์ค่ะตอบว่า
ปี 2499 ครับ
2499 นะคะนอกจากอันธพาลครองเมืองแล้วนะคะ
ครับ
คุณมิตรชัยบัญชายังเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยถูกต้องค่ะ
สรุปคะแนนวิชาสุดท้ายณนนท์ตอบถูก 2 ข้อ ได้รับไปเลย 2 ดาว AI และทีมคุณเก้งถูก 1 ข้อ ได้รับไปเลย 1 ดาว AI แล้วผู้ชนะของรายการคลาสสุดว้าวกับชาวแท็บนั่นก็คือ
ณนนท์และต้าอูค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
รองอันดับ2ของเรานะคะได้ไป3ดาว AI นะคะทีมคุณเก้งค่ะ และสุดท้ายนะคะกรีนคุงได้ไป2ดาว AI ค่ะ
เนาะไม่เป็นไร
เดี๋ยววันนี้แต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอะไร จะเอาให้ได้เลยรางวัลในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามา celebrate กันเรามาปาร์ตี้กันดีกว่านะคะเป็นรางวัลสุดยิ่งใหญ่เป็นอาหารระดับมิชลิน และนี่คือรางวัลของผู้ชนะค่ะอาหารจากร้าน เจ๊ฝีประตูไผ่ค่ะและนี่คือ ไข่เจียวปูค่ะ
จริงปะเนี่ย
เด็กๆ enjoy ทานได้เลยจ้า
ใช้มือเหรอ
ใช้ กุ้งเป็นกุ้งปูเป็นปู
กุ้งตัวใหญ่มากครับพี่
กุ้งตัวใหญ่มากกุ้งตัวใหญ่พอกับปูเลยก็ว่าได้นะคะสนุกสนานกันมากๆเลยนะคะกับคลาสสุดว้าวกับชาวแท็บของเราในวันนี้นะคะแล้วก็ Galaxy AI ของเราก็ล้ำกันมากๆเลยเด็กๆก็เก่งกันมากๆจ้า นะคะครั้งหน้านะคะจะมีเด็กคนไหนนะคะมาร่วมรายการของเราอีกนะคะต้องรอติดตามนะคะคลาสสุดว้าวกับชาวแท็บวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
1 2 3
Galaxy AI is here.